พูดถึงโควิด -19 นะครับชาวบ้านที่นครสวรรค์แห่กันไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 มากขึ้นอีกครั้งท่ามกลางการระบาดที่กลับมาพุ่งสูงนะครับขณะเดียวกันจากการสำรวจพบว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ยังคงใส่หน้ากากอนามัยเวลาออกนอกบ้านครับ ประชาชนจังหวัดนครสวรรค์ยังคงเดินทางเข้ารับวัคซีนกระตุ้นเข็มที่ 4 และเข็มที่ 5 ที่ศูนย์ชีวนันท์เขตเทศบาลนครนครสวรรค์อย่างต่อเนื่องนะครับหลังโควิด -19 เริ่มกลับมาแพร่ระบาดขยายวงกว้างมากขึ้นรวมทั้งมีการกลายพันธุ์ด้วย ขณะที่ผู้ที่เข้ารับวัคซีนป้องกันโควิดเข็มที่ 5 บอกว่าที่ผ่านมาในจังหวัดนครสวรรค์พบการระบาดของโควิด -19 ลดน้อยลงแล้วนะและสังเกตเห็นว่าประชาชนส่วนใหญ่ยังคงสวมใส่หน้ากากอนามัยขณะออกจากบ้านระหว่างที่ทำกิจกรรมกลางแจ้งหรือว่าในที่สาธารณะก็ยังใส่อยู่แต่ที่ตัวเองออกมารับวัคซีนในวันนี้เนื่องจากการประชาสัมพันธ์จากเสียงตามสายในชุมชนเชิญชวนให้เข้ารับวัคซีนเข็มกระตุ้นเพราะพบว่าเริ่มมีการระบาดพบผู้ป่วยโควิด -19 มากขึ้นและมีการเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์ของโควิดด้วยครับ